คู่วันนี้เป็นไงบ้างคะแฟชั่นบนเวที
อะไรนะฮะ
บนเวทีแฟชั่นเป็นไงบ้างลูก
ดีครับผมดีครับเป็นไงบ้างครับ <laughs> คนเยอะครับตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้เดินแบบสักพักแล้วครับผม
แต่ว่าริชชี่ถูกใจนะวันนี้พี่ก๊อตมาเดินด้วย เขา train เขาสอนเราไหม
ไม่ผมบอกให้เขาลอกการบ้านคนข้างหน้า ตอนโพสอะไรอย่างเงี้ยให้เขาโพสตามใช่ไหม
มีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับสำหรับเราทั้งคู่
ก็จริงๆก็มีเรื่อยๆนะครับผมก็มีผลงานจริงๆเดี๋ยวจะมี MV ด้วยแล้วก็มีงานต่างๆที่ใน Instagram เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีเรื่อยๆครับ
เรียกว่าผลพวงมาจากละครเลย
ใช่ครับก็เป็นกระแสจากละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ที่แฟนๆชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าโควิดไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับคู่เราใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับผมใช่
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะลูกทั้งคู่หลังจากละครกระแสละครต่างๆจนมาถึงนอกจอตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆเนาะเราก็พูดตลอดว่าเราขอบคุณแฟนๆที่ทุกคนอินในบทบาทของเรานะจนแบบว่าละครจบแล้วก็ยังอินพวกเราทั้งสองคนอยู่
ไปกันใหญ่แล้วนะ
อะไรนะ
ไปกันใหญ่แล้วนะตะลึงแล้วตอนนี้
มันไม่มีอะไรเนาะ
เรือออกไปกลางอ่าว
จีบเราปะคะลูก
เป็นเพื่อนสนิทกันครับ
พี่ก๊อตไม่ได้จีบน้องนะคะ
ครับ
แต่ทำไมเราดูแล take care เขาแบบเป็นพิเศษ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆครับผมแล้วบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้ก็ช่วยเหลือกันนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม
เรารู้สึกไงบ้างเราเป็นเพื่อนผู้ชายคนแรกของเขาเลย พี่ก๊อตเป็นเพื่อนผู้ชายคนแรกของเรา
เราสิก็ดีใจครับดีใจครับก็รู้สึกว่าการทำงานของเรานะก็นึกว่ามันจะจบแค่แบบว่าผลงานของจากตอนนั้นอะไรเงี้ยพอมันมีผลงานต่อมาเรื่อยๆมีคนชื่นชอบเนี่ยก็ดีใจครับผม
ที่เวลาแฟน
พี่เขาเป็นไงคะดูแลดีไหม
เขาเป็นคนแบบใจดีกับทุกคน
เฮ้ย
<laughs>
ไลฟ์สไตล์เราตรงกันบ้างไหมไลฟ์สไตล์เราตรงกันบ้างไหม
ค่ะหนูแบบชอบอยู่บ้าน ชอบออกไปไกลๆแต่ก็แบบเราก็พยายามเรียนรู้อยู่ค่ะแล้วก็แบบบางทีเขาก็บอกว่าแบบออกไปบ้างแบบไปดูบ้าง
พี่เขาพาเราไปไหม
ไม่ค่อยส่วนใหญ่ก็ออกมาทำงานแล้วก็แบบไปกับผู้จัดการ
ใช่ส่วนใหญ่ไปกันหลายคนครับผม
ถ้าเขาจีบนี่แม่ห่วงไหม
หนูยังไม่พร้อม
จริงเหรอ
หนูรู้สึกว่าแบบมีเพื่อนตอนนี้มันดีกว่าเรามีอะไรที่แบบมันเรายังไม่เข้าใจอีกเยอะค่ะก็เลยแบบค่อยๆโตไป
ยังไม่ถึงวัยเหรอลูก
จริงๆหนูก็แก่แล้วแต่ว่าหนูยัง
ยังไม่ถึงเวลา
ไม่
เนี่ยเรารู้ใจเขาตลอดเลยอ่ะ
ศึกษากันเลยใช่ไหม
Sorry ครับ
ไม่ถึงขั้นมีโอกาสที่จะศึกษากันเลยใช่ไหม
ก็เป็นเพื่อนกันหนูว่าพอหนูเป็นเพื่อนเขามันก็ตอนนี้มันก็มากมากมากสำหรับหนูแล้ว
มากเกินไปเหรอลูก
ไม่มันเหมือนแบบว่า
จากที่เราปกติเราไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่
ใช่
ตอนนี้มันเริ่มมีเพื่อนมันก็ดี
อย่างแฟนๆเชียร์นี่เรามีหวั่นไหวบ้างไหมอ่ะ อย่างแฟนๆเชียร์นี่เรามีหวั่นไหวบ้างไหม
มันเหมือนเราดีใจที่เขาจิ้นในแบบที่เราก็เคยเป็นแบบติ่ง
ก็ดีใจที่เขาแบบ support เราสองคนอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เราหลุดออกมาว่ายังไม่ถึงเวลาคือยังไม่ถึงเวลาที่เราจะบุกจีบน้องหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับผมคิดว่าอย่างที่ลิศเขาตอบไงว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตอบแทนให้
แล้วพี่ก๊อตรอได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ก๊อตรอได้ไหมคะ
ณตอนนี้ผมก็กำลังทำงานนะฮะเลี้ยงตัวเองนะฮะดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตไป
ริชชี่จะพร้อมมีแฟนเมื่อไหร่ครับ
หนูเอาจริงๆ
ตอนนี้ทำแต่งานครับผม
เราถามริชชี่ถามริชชี่
ใช่ไหม
อ่ะ
พร้อมมีแฟนเมื่อไหร่ครับ
หนูรู้สึกว่าแบบเรายังไม่ get กับคำว่าแฟนขนาดนั้นนะคะเพราะว่าหนูว่าเป็นแฟนแล้วมันมีเลิกกันมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนมันดีกว่า
ก็เลยคบคนนี้เหรอครับหรือยังไง
เป็นเพื่อนกันไปก่อน
แล้วกลัวไหมแบบเราสนิทกันมากๆแต่ไม่มีหนุ่มๆเข้ามากล้าจีบอะไรอย่างเงี้ย
สนิทมากๆแล้วไม่มีใคร
มายุ่งอะไร
ปกติก็ไม่มีอยู่แล้ว
พี่ขออนุญาตถามล่าสุดที่ไปออกรายการสามแซ่บแล้วมันเกิดประเด็นดราม่าตอนช่วงทิ้งท้ายเราพอจะทราบกันไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับผมไม่ได้ดูตรงนั้นเลยครับแต่ว่าดูแค่แบบว่าคนที่เขาให้กำลังใจมากกว่า
ครับ
ใน part ดราม่าไม่ได้
ตัวลิศเองอะครับเพราะว่าเหมือนมีประมาณเหมือนว่าเขาบอกว่าไม่ให้พิธีกรพูดไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างนี้
ว่าแบบ
ไม่เห็น
กับตัวพี่มาเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีพี่แม่พี่ชมพู่แล้วก็ตัวพี่มาคือตัวพี่ชมพู่เป็นคนเปิดประเด็นก่อนเรื่องว่าทำไมว่าแบบ อยากไปตีแบดไหมอะไรอย่างนี้
พี่หมายถึงว่าถามอยากไปตีแบด
ค่ะแม่ชมถามพี่มา
ผมว่าอาจจะลิศอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้
หนูไม่เป็นไรเลย
คือหนูไม่ได้ทราบมาก่อนเหรอครับว่ามันมีประเด็นดราม่าเหมือนว่าแฟนคลับออกมาปกป้อง
ก็เห็นบ้างแต่ว่าหนูไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกโกรธไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะหนูว่าพี่เขาไม่น่าได้ตั้งใจอะไรแบบ
ตัวแฟนคลับเราเองมองว่าเหมือนว่าตัวพิธีกรไม่ให้เกียรติเรา
ก็อาจจะเล่นๆมั้งครับผมว่า
แต่เราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
ตอนที่ถ่ายทำกันไม่ได้รู้สึกว่าเขาพูดอะไรพาดพิงขนาดนั้น
เราไม่ได้รู้
มันถ่ายแยกกันนะครับไม่ได้เจอ
แต่ว่าตอนก่อนหน้านี้ทางทีมงานเขาได้มีติดต่อไหมว่าทำไมถึงให้ไปถ่าย outdoor ทำไมถึงไม่ได้เข้าถ่ายในรายการอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันตีแบดครับเป็น activity อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราสองคนทำได้ดี
แต่คนมองว่าแบบว่ามันกลายแบบว่าต่อยาวต่อมาจากเรื่องนู่นนั่นก็เลยทำให้ไม่จบ
จริงๆนั่นแหละตอนนี้หนูว่าไม่ได้โกรธอะไรใครเลยแล้วมันก็หนูไม่ได้ต่อจากยาวเพราะหนูไม่เคยโกรธอะไรเลย
แต่ตัวลิศจะย้อนไปดูไหมครับกับคำพูดทิ้งท้ายก่อนจบรายการที่เขาเหมือนมีการเลียนแบบเสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
คนชอบล้อเลียนหนูอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูแบบอาจจะ บางทีเราฟังเราก็แบบอ้าวเราพูดอย่างนั้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไร
ก็ถือว่ามองผ่านไปใช่ไหมครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนคลับไหมเพราะว่าบางคลับบางกลุ่มของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจในตัวของ ตัวพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่ที่รักหนูนะคะแต่ว่าแบบไม่เป็นไรเลยจริงๆค่ะแล้วก็จริงๆหนูก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยจริงๆพี่เขาอาจจะเอ็นดูอะไรก็ได้ก็อย่าโกรธกันเลยนะคะ
คิดว่าเรื่องนี้จะจบเมื่อไหร่ครับ
ขอให้จบเลยนะ
หนูก็อยากให้จบ
เดี๋ยวก็จบเดี๋ยว
ว่าไงอ่ะพี่ก๊อตช่วยน้องหน่อย
ครับผมเหรอ ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ครับมันเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับผมมันใช้เวลาสั้นๆหรอกครับผมคิดว่าทุกคนทำอะไรมันก็คงมีเหตุผลอะไรเงี้ยแต่คิดว่า
ครับ
ปัญหาต่างๆถ้าตัวเราเองอ่ะถ้าไม่ได้ไปสนใจอะไรผมคิดว่ามันก็จบครับถ้าตัวเราจบมันก็คือจบแล้วคนอื่นยังไงผมก็ไม่น่าสนใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ เรียกว่าก็อตจะปกป้องริชชี่เองใช่ไหม
ก็
อยากให้ทุกคนปกป้องแล้วก็ support เรา
ใช่ครับเอาเป็นว่าก็ยืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยมากกว่าครับผม
ยืนอยู่ตลอดไปไหมคะ
<laughs>
ร้อนนะครับตรงนี้นะ
เออ
อากาศ
ตอบไม่ตรงคำถามนะคะ
ร้อนนะ
อันนี้หน้าพี่ก๊อตหน้าแดงหรือว่าปัดแก้มแดงมา
รู้สึกว่าร้อนถ้าไฟมันเข้าตา
เข้าใจได้
โอเคเนาะ
อ่ะโอเคขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ลูก เสิร์ช
<laughs>